อยู่ดีๆทำไมถึงมาทำธุรกิจตัวนี้คะพี่หนุ่ม
คือคืออย่างนี้คือพี่ต้องบอกงี้ก่อนพี่พี่อาจจะเคยพูดไปแล้วบางท่านอาจจะเคยฟังบางท่านอาจจะไม่เคยฟังแต่ก็จะขอย้ำอีกครั้งแล้วกันว่าด้วยตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นคนที่
ค่ะ
พยายามจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นการไปโฆษณาสินค้าอะไรเลยถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า หนึ่งเนี่ยพอพี่มาทำข่าวปุ๊บเนี่ยมันมีเรื่องของการชี้นำสังคม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่าสินค้าตัวนี้มันดีนะแล้วมันไม่ดีขึ้นมาปั้งเนี่ย เราชี้นำไปแล้ว
อืม
อืม
ถูกไหมฮะคนก็เชื่อเราไปแล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องใช้จริงเราต้องมาทดลองจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ไม่เอา
ค่ะ อืม
อือหือ
คือมันไม่คุ้มกับการที่เราจะได้เงินมาแล้วสุดท้ายเราต้องเสียในสิ่งที่เรามีมากกว่านั้นไป
ค่ะ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือสาเหตุหลักอันหนึ่งสาเหตุจะเห็นได้เลยว่าพี่มักจะไม่รับโฆษณาหรืออะไรเลย
อือหือ
ไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์เลย
คือมีติดต่อมาไหม ติดต่อมาเยอะ
เพียบ
แต่แต่แต่ก็ไม่รับ
ค่ะ
อืม
เอออันนี้คือไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหแบบแหมมึง
หยิ่งนะไม่ใช่
ไม่หยิ่งนะไม่ใช่นะเงินใครก็อยากได้แต่บางทีมันมาคาบเกี่ยวกับกับเรื่องราวของอาชีพที่เราทำอยู่
อือหือ
ใช
ด้วย
ค่ะ
่
แต่บังเอิญว่าไอ้ตัวไลโอเนี่ยมันไม่ใช่คือไลโอเนี่ยมันอยู่มาสิบแปดปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้มีคนติดต่อพี่มาบอกว่าให้พี่เป็นพรีเซนเตอร์ของยาแชมพูอ่ายายาสระผมตัวหนึ่งแล้วก็เอ่อเอ่อโทนิกตัวหนึ่งพี่ยังไม่เอาพี่ก็ทิ้งเอกสารทิ้งทุกอย่างไว้อะไรเงี้ยจนกระทั่งมีผู้ใหญ่เนี่ยโทรมาเป็นผู้ใหญ่ที่พี่แบบ นับถืออ่ะก็บอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ดูหน่อยเป็นของเพื่อนผมเอง
อือหือ
พี่ก็เลยไปดูมันคืออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อขอขอคุยหน่อยละกันอะไรเงี้ยก็ปรากฏเป็นไลโอพอเป็นไลโอเสร็จปุ๊บพี่ก็อ้าวไอตัวนี้กูเคยใช้นี่หว่ามาประมาณสักสิบแปดปีแล้วแล้วแต่ตอนนั้นมันไม่มีตัวนี้นะตอนนั้นไม่มีตัวนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นมันจะมีแต่ตัวนี้แต่ไม่ใช่ขวดแบบนี้นะแต่ขวดนี้เรามาทำใหม่
แชมพู
ค่ะ อือ
อ๋อ
อ่าแต่ว่ามันคือมันคือ
หือ
คือเขาขายมานานแล้วสูตรเนี้ย
ตัวเดียวกันสูตรเดียวกัน
อือหือ
ใช่คือคือหุ้นส่วนพี่เนี่ยเขาไปเอ่อ take มาแล้วมา rebrand
ค่ะ
อ๋
นะ
อ๋อ
อ
ทีเนี้ยเอ่อเมื่อก่อนไลโอที่มันไม่ได้โด่งดังเพราะว่ามันอยู่ในร้านขายยา
ค่ะ
เออ
อ๋อ เป็นเหมือนเป็นเวชสำอางอย่างนี้
เมื่อก่อนนะใครจะซื้อก็ต้องไปซื้อในนั้นเออในซื้อเขาไม่มี
อือหือ
ให้คุณหมอสั่ง
มามาขายมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เออพอมาวันเนี้ย ก็เลยอ่ะโอเคเอ่อ rebrand กลับมาเราก็เลยเอ้ย
ค่ะ
เราเคยใช้แล้วมันแล้วมันดีก็เลยบอกว่าถ้างั้นนะผมขออนุญาตผมไม่เป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมผมขอเป็นหุ้นส่วนด้วย
ค่ะ อืม
นี่
เออตอนแรกเขาก็ไม่ยอมนะ เพราะคงจะคิดว่าไอ้นี่มันอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คงจะไปติดต่อคนอื่นแหละ
แล้ว
เออแล้วตัวแทนก็คงไม่ชอบ
นี่
คงจะชอบพี่เออก็เลยกลับมาอันเนี้ยหุ้นส่วนพี่นั่งหัวเราะอยู่เนี่ยมันคือเรื่องจริง เออสุดท้ายก็เลยกลับมาเออยอมให้มึงเป็นหุ้นส่วนด้วย
ค่ะ เพราะมันดีจริงพี่ถึงยอม
เฮ้ย
เออก็ถึงยอมเป็นเพราะคราวเนี้ยพี่ก็บอกว่าเขาก็ถามเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงคิดอยากจะเป็นหุ้นส่วนพี่บอกว่า
เป็นหุ้นส่วน
ถ้าเกิดพี่เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเอาไหมล่ะพี่ก็โอเคทำสัญญาไปถ่ายรูปลงให้จบๆไปนะคุณไปขายเรื่องของคุณเวลามีปัญหามาผมบอกเลยบอกว่าไม่เกี่ยวกูเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
อ่า
แต่ถ้าผมเป็นเจ้าของเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายผมต้องมีส่วนมารับผิดชอบด้วยถ้าสินค้ามันไม่ดี
อ่า
อืม
แล้วมันดียังไง
มันก็ช่วยลดลดลเอ่อลดลดลดอะไรอะอัตราของการหลุดร่วงของเส้นผม
อาการผมร่วง ค่ะ
ค่ะ
อ่าลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ได้ดีจริงๆ
เพราะจริงๆวัยอย่างพี่อ่ะควรจะเริ่มหัวล้านแล้ว
แล้ว
คือเมื่อก่อนนะตรงนี้พี่หลุดเป็นกระจุกเลย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นกระจุกเลยนะตรงนี้จะบางมากเลยสุดท้ายแล้วก็เอามาใช้
ค่ะ
ก่อนที่จะตกลงว่าจะแบบเออร่วมเป็นเป็นเป็นหุ้นส่วนของเขาเนี่ยก็มาใช้มาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เชื่อไหมว่าไม่เกินเจ็ดวันนะไอ้ผมที่พี่เคยสระแล้วร่วงเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยมันลดปริมาณอย่างเห็นชัดๆเลย
อืม
โอ้ยพี่คนนั้นคือใครอ่ะ
ใครล่ะ
ในรูปอ่ะ
อ๋อนี่พี่อันนี้พี่
น่ากลัวมากเลย
ตอนนี้ตอนนั้นฉายาอ้วนร้อยเมียไง
ไม่และที่สำคัญคือผลิต
ตอนนั้นน่ะต้องตัดผมสั้นเพราะไว้ผมยาวผมแม่งร่วงตลอด
เพราะ
อื
แล้วมันมันแลดูบางถูกไหม
ม
ใช่
มันจะดูบางๆถ้าเกิดเวลาผมยาวแล้วมันบาง
ก็เลยต้องตัดผมเนี่ยอ่ะพอตอนหลังเนี่ยพอเราแบบมั่นใจปุ๊บเนี่ย
หุยภาพนี้เท่มากเลยอ่ะที่สำคัญเขาบอกว่าไลโอเองเนี่ยไม่ได้ช่วยลดปัญหาแค่เรื่องปัญหาของการหลุดร่วงของเส้นผมนะยังช่วยปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับหนังศีรษะด้วย
อืม
อือหือ
ใช่
การคันเอยรังแคเอยตัวนี้ก็ช่วยได้ดูแลได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอปัดก่อนเดี๋ยวเกิดมีเดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ๊ะ
ไม่มีไม่มีอันนี้นุ้ยจะบอกเลยว่าแต่ก่อนแต่ก่อน
ไม่มีไม่มี
อันนี้คือทำงานกับพี่หนุ่มมา
ค่ะ
รู้ว่าพี่หนุ่มมีแต่วันนี้มาแอบดูไม่มีแล้ว
อืม
อือ
อืม
และไม่มีมานานแล้วตั้งแต่ที่หนูเห็นบิลบอร์ดพี่ขึ้นไลโอ
หือ
ครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าผู้ชายในวัยอย่างเงี้ยคือมีผมเต็มๆมันจะดูเด็กนะพี่หนุ่ม
มันจะดูใช
อืม
เอาพี่ห่นุ่มอะดูเด็กตลอดเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ดูเด็กกว่าสมัยก่อนอีกอะเอาจริง
ธัญญาก็อยู่รุ่นพี่แล้วก็เห็นพฤติกรรมพี่เยอะแยะมากมายเนอะ
ๆเราจะพูดถึงเหรอคะ
พี่ และที่สำคัญเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะได้ผ่านการทดสอบนะคะโดยแพทย์ผิวหนัง
ครับ อืม
จากสถาบันสปินคอนโทรลแล้วเรียบร้อย
อือหือ
อ่า
อ่า
เนี่
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ยนะครับ
ไว้ใจได้
มั่นใจได้
คือต้องบอกงี้ด้วยว่าผมอยากให้ลองใช้จริงๆนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือแชมพู
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ยังไงพี่หนุ่ม
นะ คือก็สระหัวไงล่ะ คุณจะมาดื่มแล้วไงล่ะ
เอา
ถามว่าได้ใช้ยังไง
ก็บางคนก็บอกว่า
แชมพูก็สระหัว
วันละครั้งวันละสองครั้งต้องแช่ก่อนนะนุ้ยห้านาทีแล้วค่อยล้าง
เอา วันละครั้งเอาเอาเอาผมนะ
แล้วต้องแช่ไหมแช่ไว้ไหม
ผมนะ ไม่ต้องคือผมเนี่ยก็สระก็คือใช้แชมพูก่อน
ค่ะ
ก็สระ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 เสร็จปุ๊บ
ขอดมกลิ่นได้ไหมพี่หนุ่ม
กลิ่นมันจะออกยายานิดนะกลิ่นจะยายาหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ดูเป็นเวชสำอาง
เออมันจะยายานิดนึง
เดี๋ยวให้เป็กใช้ดีกว่าหัวเริ่มล้านแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง ดูแก่เลยตอนเนี้ย
ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นส่วน
มันจะยายาหน่อยเออ
โอเค
ผสมจากธรรมชาติก็เลยก็เลยกลิ่นก็เลยจะเป็นธรรมชาติอย่างนี้
กลิ่นโอเคนะกลิ่นโอเค
ใช่คือ
ไหนพี่หนุ่มดมหน่อย
มันจะสะอาดสะอาด
ไม่ได้ยาขนาดนั้นกลิ่นแบบว่ากลิ่นดี
ก็คือก็คือใช้แชมพูเสร็จแล้วก็ใช้ครีมนวดนะฮะแล้วก็มาใช้ตัวนี้พอดีตัวนี้เป็นตัวใหม่
อ๋อ
ที่เราผลิตขึ้นมา
เฮ้ยหอมเป็นธรรมชาติ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นกลิ่นสมุนไพรธรรมชาตินี่แหละไม่ไม่อีนะ
ไม่ได้ยาขนาดนั้น
ใช่ใช่ อันเนี้ยก็คือจะเป็นโทนิกที่หลังจากที่เราตกลงที่เราจะทำร่วมกันแล้วเนี่ยก็สร้างตัวนี้ขึ้นมานะ
อืม ค่ะ อ๋อเป็นโทนิก
ค่ะ
ครับแล้วก็จะใช้พ่นลงไปที่หนังศีรษะก็เนี่ยจะพ่นแบบเนี้ยสมมติเราคุณคุณคุณจะใช้คุณก็แหวกแหวกไปแล้วก็พ่นอย่างเงี้ยแล้วก็ขยี้นวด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 อย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องพ่นทั้งศีรษะไหมคะหรือเฉพาะตรงที่บาง
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าตอแหล เมื่อก่อนนะหน้าผากตรงเนี้ยผมเถิกมากเลยนะ
ค่ะ
เออมันจะคือเมื่อก่อนคนหน้าผากแคบหลังจากนั้นมันก็เริ่มเริ่มสูงสูงสูงขึ้นเพราะว่าผมมันร่วง
อือหือ
แล้วพอหลังจากนั้นผมมาฉีดไอ้เนี่ยทุกวันอ่ะผมให้ดูแล้วกันอ่ะ
โอ้โหย
เนี่ย เห็นป่ะ
ถ้าถอดแว่นเป็นโอ
เฮ้ย มัน
เนี่ย
ถ้าถอดเฟซชิลเป็นโอป้ามากเลย
กำลังขึ้น
เห็นป่ะ
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
หุย
เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันยาวมันก็
มันก็จะมีแต่
มี
จะเป็นหน้า
เนี่ยมันเริ่ม
ลาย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 
ม้าแหละ
แต่ตอนนี้มันจะน่าเกลียดหน่อยเพราะว่าพอมันขึ้นมาแล้วมันไม่ยาวไม่ทันอันอื่นเขาอะ
ลายลาย ดูเป็นลูกนกนิดนึง
ค่ะ
เออมันก็จะแบบเนี่ยมันก็จะกระป๋อมกระแหลมอย่างเงี้ยแต่ต้อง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 เลี้ยงไว้ให้มันยาว
แต่ดีใจนะอ้าวพี่บางคนอ่ะที่แบบเถิกไปแล้วแล้วเห็นเป็นลายๆอย่างเงี้ยดีใจมาก
เห็นนะ เนี่ย
เฮ้ย
นะ
ดีใจนี่ก็ดีใจเลย
จริงๆเนี่ยเนี่ยแค่ก็มีนะตรงเนี้ย ถ้าเกิดแค่ฉีดมันจะขึ้นไหม
ขึ้น
หรอ
อ่า
เอาเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยต้องลอง
อย่าพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวกลายเป็นว่า overclaim
อ่ะ
ค่ะ
ไปลองใช้ดูเอง
ให้ไปลอง
โอเค
ค่ะ
เออเดี๋ยวให้ไปลองใช้ดูเอง
ได้ค่ะกราบค่ะ
แต่วันนี้โปรโมชั่นพี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เอ่อ
พี่มาเองนะพี่มาเอง
มาเองก็ ก็ก็ก็เนี่ยก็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 เนี่ยนะฮะ กูปากสั่นเลย
โปรโมชั่นเป็นยังไงพี่จำได้หรือ
เอาวันนี้โปรโมชั่น
นี่
เปล่า
นี่
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อ่า
นี่นะฮะอ่านี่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 
ทั้งหมดนี้เลย
นี่นะครับ
อ่ะ
กับวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้ก็คือแชมพูหนึ่งขวดครีมนวดผมหนึ่งขวดแล้วก็แฮร์โทนิกไปอีกหนึ่งขวด
ค่ะ ค่ะ
เออ
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นเซตที่ถ้าใช้ทั้งเซตนี้รับรองจะปลื้มปริ่มกับผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ
ปกติราคาอยู่ที่
ครับ
สามพัน กว่าบาท
อุ้ยวันนี้พันเก้าร้อยแปดสิบ
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้จ่ายเพียง
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
เลยค่ะของไลโอนะคะกำเนิดผมกำเนิดพลอยนะคะเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
ไม่ใช่กำเนิดผมกำเนิดพลอย กรรชัยเนี่ยกำเนิดพลอยแต่ถ้าไลโอเนี่ยกำเนิดผม
อ่า
ผมนี่ขึ้นเลย
อ่า
ผมนี่ขึ้นเลยหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะไปลองใช้แล้วจะมาบอกนะคะ
อืมนะฮะ
ว่าตรงเนี้ยขึ้นไหม
คือคือผมไม่สามารถพูดได้จริงๆว่ามันดียังไงเพราะว่ามันจะดูเป็น
นะ
overclaim เกินไปจากลองใช้ดูและอีกอย่างหนึ่งตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดไม่มั่นใจผมจะไม่ออกมาพูดแบบนี้เลยเพราะว่ามัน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 มีผลกับตัวผมเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ก็อยากให้ลองใช้ดูจริงๆ
ค่ะ
นะคะ
นะครับอืม
รีบโทรเลยค่ะวันนี้ทั้งเซต
อ่า สั่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทราคาดีมากๆค่
เนี่ยคนคน
ใช่ค่ะ
ะ
ลูกนกเนี่ยรำคาญมากเลยอยากให้มันยาวนี้ตอนแรกไม่มีเลยนะตอนแรกไม่มีเลยอ่ะ
ไลโอไทยแลนด์ ค่ะ
ตอนนี้มีคราวนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ม
เออเขาทำอย่างนี้คืออะไรเหรอ
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
อืม
พี่หนุ่มค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยมีภาพ
รับลูกก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
เท่ๆ ให้พี่หนุ่มนะคะ จากโซดาปรินติ้งด้วย
โอ้โห ผมดกดำมากเลยอะ
จริงว่าไม่ใช่แค่ผมนะ
ค่ะ
และ